ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี Würzburg นะคะ เราจะรอรถไฟที่นี่ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคนแล้วเราถึงจะเดินทางไปที่ฟรังก์เฟิร์ตนะคะ ทุกคน เหนื่อยเลยนะคะ ทุกคน
Nur kurz vor die Tür, ja.
Eine Stunde warten hier นะ เราจะรอ ต่อรถไฟอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับไปฟรังก์เฟิร์ตนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูนิดนึงนะ ตามคุณลุงไปข้างนอกอู้ข้างนอกเย็นมากเลย อู้ โอเค Here is a ถ่ายให้เพื่อนได้ดูนิดนึงนะบรรยากาศด้านนอกนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น ที่รอรถประจำทางนะคะ ทุกคนโอเค โอเค วิ่ง เราจะมารอที่ร้านแมคโดนัลด์ คาปูชิโน่ Und Papa, was trinkt Papa?
Kaffee wie immer, ja.
โอเค normaler Kaffee.